ตอนนี้อยู่วังน้อยนะครับ เป็นไงบ้าง
ชาครับ
เป็นไงบ้างครับพี่เล
เออดีครับบรรยากาศดีครับ สุดยอดครับ
วัยรุ่นใช้ชีวิตให้มันมัวแต่คิดอย่างเดียวไม่ได้อะไรเดี๋ยวก็หมดวันอยากจะปั่นอยากจะวิ่งอยากจะซิ่งอยากจะบิน Come on Let's have some fun จ้องคอมทั้งวัน
เนี่ยเราอยู่กัน บัวชมนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ รู้สึกว่า
ตอนนี้ก็จุดพักเบรกนะครับ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ เนี่ยไฟแดง
โคตรเจ็บหูอ่ะ
ตอนนี้อยู่ทุ่งทุ่งอะไรวะ
บัวชม
ทุ่ง ทุ่งบัวตลาดทุ่งบัวตลาดน้ำทุ่งบัวชม ก็ ค่อนข้างที่จะร้อน รู้สึกยังไงบ้างครับผม
โจโจโจกับต้นกำลังจะตามมา ต้นเอารถยนต์มาโจขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ทั้งคู่เลยเหรอ มอเตอร์ไซค์ทั้งคู่เลย
เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกร้อนมากครับตอนนี้ แดดส่องหน้าครับโอ้โหคิดถึงชิวมากเลยอยากได้ชิวตลอด
แต่มาหลอนแล้วต้องทางหลวง
ร้อนมากเลยหน้า
ไม่แต่หลอนต้องทางหลวงอ่ะ
บางทีก็อยากทำตัวเหมือนคนบ้า จริง ๆ ก็ไม่บ้าเท่าไหร่เลยเหรอพูดจาไม่ต้องเป็นภาษาแบบว่า
นักนักกีฬา มีแถวนี้มี เค เอฟ ซี พิซซ่าฮัทให้ให้ให้กะลาผมหน่อยไหม มีอาหารอิตาลีป่ะครับผม ปูรัสนะ
มีมีมีแต่ปลาร้าไม่มีปู
ปูปลาร้าเนี่ยพี่
ครับ ตอนนี้เรามาถึง วัดป่าสว่างบุญ นี่สภาพ แต่ละคนครับดู เป็นไงบ้างครับพี่ปาก
ร้อนเฮี้ยๆครับ แต่คุ้มครับมาถึงครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกกันนะครับ มาดูเจ๊อันกินข้าวกัน
พี่ก็หิวครับ
ครับ
ไงครับยังไงครับ มันกี่ขวดกันไปแล้วครับ
เป็นเป็นเก้งอยู่เป็นเก้งอยู่
เมื่อกี้ตีลังกาไปสามรอบเห็นไหมครับ
ไม่เห็นนะครับจะเห็นได้ไงล่ะพี่
โอ้
ขนาดนี้